ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาที่ อำเภอไทรงามนะครับ เพื่อที่จะมาเอาพันธุ์อ้อยคั้นน้ำไปปลูกกัน วันนี้ผมเดินทางมากับ กากลางไร่นะครับนี่ยิ้มหวานนะที่กากลางไร่นี่ฮะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวไปปลูกอ้อยกันนะครับ
ละหกบาทอีกนะ
ว้ายตายฮา
บอกโอ้ย เราหนูก็เลยบอกแฟนบอกว่า เราไม่เอากันอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่า
ถูกเราไม่สู้หรอก
ไม่สู้อะพี่ขวดค่าขวดก็แพง
ใช่สู้ไปตายเปล่าๆ
คือเหมือนแบบว่าสองร้อยห้าสิบซีซีด้วยนะพี่เอามาสู้เราอ่ะ
โอ้โห
ขวดเบลเลอร์เบลล่าเลย
เขาเรียกกอดคอกันตาย
แฟนหนูบอกว่างั้นก็รับของเขาไปแล้วกันผมจะไม่ส่งเดี๋ยวผมค่ะ
ใช่ อ่า ผมผมปลูกสุพรรณห้าสูตรมันจะหวานหวานปี๊ดแต่ตอนนี้ผมคั้นแบบเอาไว้ใส่กับไอ้ไอ้แก้วใส่กับน้ำแข็งมันจะพอดีแต่เนี้ยใส่ขวดกำลังอร่อยเลย
ใช่ หนูหนูรับจัดเบรกอบตอะไรเงี้ยเขาชอบกัน
อ๋อใช่ใช่สุดยอดสุดยอด
มีขนมปังกับน้ำอ้อยสดผสมอะไรเงี้ย
อ้าวแจ๋วเลยเยี่ยมมาก นี่ครับไร่ผู้กองดงรัตนะครับผม วันนี้มาเอาอ้อยนะครับไปปลูกกัน ก็เดี๋ยวสายโรงพยาบาลครับนู่น ได้กินกันทั้งปีฮะหวานกันทั้งปีเลย นะครับเดี๋ยวผูกไล่กันไปเลย <laughs> อันนี้ผบทบของผู้กองใช่ไหมฮะ <laughs> ผบทบครับผบทบ <laughs> ผู้บัญชาการทางบ้าน <laughs> เออครับ โอ้แจ๋วครับ นะครับ ผู้กองท่านก็เป็นข้าราชการนะฮะ แต่ว่ามีหัวใจรักการเกษตรนะครับเนี่ยก็มาพัฒนาพื้นที่ บริเวณนี้ประมาณหกไร่นะครับเนี่ย แต่ผมทำออนไลน์อยู่แล้วไงขายออนไลน์ไม่ได้มีไม่ไม่กระทบ
แต่กลับไปกลับมามัน
อ่าใช่ใช่มันจะได้ทับกันไง
ครับมันจะไม่ได้ไม่ด้อย
อืม เดี๋ยวเวลารัดกลางมันจะโดนโคนอย่างเดียวไงมันจะได้นั้น
มันก็กรอบอยู่นะพี่แต่ความหวานไม่เท่ากัน
เรื่องดินเรื่อง
ใช่ค่ะ
เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเนี่ยสำคัญครับ อันนี้เป็นเครื่องปลูกอ้อยนะครับ กากลางไร่ก็ จัดการติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะถ่าย วิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับเครื่องปลูกอ้อย
ยังขึ้นไปขยับรถขึ้นหน้าหน่อย ค่อยขยับ ค่อยเลื่อน
ผ่านใช่ไหมผ่านใช่ป่ะ
นะ
ขยับอะไรนะ
ขยับขยับขึ้นหน้าเดินเดินหน้า
เดินหน้ารถเหรออ๋อโอเค
ค่อยค่อยไป ตรง ขยับขึ้น
ครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยไหม โอเค พื้นเพของครอบครัวผมนะครับมาจาก โพงมะเดื่อจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ครับญาติพญากง อ้าวไปลุย